สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะข้าพเจ้าจะมาทานขนมค่ะ เมื่อกี้ Kung Chan เอาขนมมาฝากนะคะ ก็เป็นขนมญี่ปุ่นนะคะ กระจุกกระจิกกระจุกกระจิกอะนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ นั่งทานขนมกันดีกว่า อ่าก็อันนี้ก็เป็นพวกเซมเบ้นะคะ เดี๋ยวจะกินขนมอะไรดีเอ่ยอ่ะมาให้ดูเป็นหลากหลายกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นพวกเซมเบ้นะคะ เซมเบ้ก็พวกแป้งนะคะขนมแป้งทอดกรอบนะคะของญี่ปุ่นนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือซื้อแบบหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มารวมกันนะคะ เซมเบ้เซมเบ้คือ เขาแป้งเขาใช้แป้งอะนะคะ แล้วก็เขากรีดนะคะเหมือนกับแป้งอะนะคะมาทอดกรอบ นี่ก็เซมเบ้เหมือนกันนะคะ นี่เซมเบ้เคลือบน้ำตาลนะคะ โอ้เป็นยูคิโนะคะเนี่ยเขาอ่ายูคินะคะเขาก็ทำเป็นเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนกับยูคิก็คือหิมะอะค่ะ ยูคิโนะ ยูคิโนะこれ漢字わからないです。
宿。
ยูคิโนะยาโดยาโด意味ですか？
ホテル。
あ、
宿、ホテル。
ああ、
うん。略略ね。
うん、
ちっちゃいホテルのことです。
ああ、はい。雪の宿นะคะこれはあの砂糖からあのキムチは雪ね。
うん。
อืมอ๋อความหมายเขานะคะ ประมาณว่าเนี่ยค่ะ เอ่อเนี่ยค่ะเป็นมีไอ้น้ำตาลน้ำตาลสีขาวเนี่ยค่ะก็เป็นหิมะนะคะ นะคะยูยูคิโนะยาโดนะคะ ส่วนยาโดเนี่ยก็เป็นพวกโรงแรมเล็กๆนะคะยูคิโนะยาโดนะคะ นะคะนี่ ก็แอบกิ๊บเก๋มีความหมายนะคะ อ่า ตัวนี้อีก ตัวนี้ก็เป็นเซมเบ้เหมือนกันค่ะ นะคะ อาชิตะโนะ ยูอะไรนะยูหังว่า ไม่これは何ですかね。明日ん明日
明日の、まあ、明日の
あ、明日明日の
夕飯は、エビフライだ。
エビよ。
うん。
ああ、そう。え、これ何？
エビ。
エビ、これ、明日の明日ก็ได้ได้อยู่ค่ะ明日の
うん。夕飯。
夕飯は
また夕飯でもいいよ。
ฮะ
夕飯、夕飯、どっちでも言います。
はい。明日の夕飯
うん。
夕飯は
エビ。
อันนี้เอบิเหรออ๋อそうเอบิ
うん。フライ。
ฟรายดะ
うん。
อ๋ออันนี้เป็นเอ่อข้าวเกรียบนะคะอันนั้นอ่าผสมเป็นอ่ารสชาติกุ้งอะค่ะ อ๋อรสกุ้งค่ะ อืม อืม ฟรายดะはいなるほどこれはอันนี้ก็เป็นไม่เขียน อันนี้เขียนเปล่าไม่เขียน อันนี้ก็เป็นโอเซมเบ้เหมือนกันนะคะ
うん、なんだろうね。
สงสัยมาร์คมั่งไหมไม่เกอร์กันนะ
こうだね。
อืม ไม่เป็นไร
新潟
โอ้จากนิกาตาอืมจากนิกาตาอ่า
仕込み。うん。
อันนี้ก็คือของจากนิกาตานะคะ อืม
うん。
นะคะ เป็นเซมเบ้ของจากนิกาตาจังหวัดนิกาตานะคะ ค่ะ ก็พวกนี้นะคะ ก็เป็นพวกเซมเบ้ อันนี้ก็เป็น อันนี้ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ เป็นขนมนี่เป็นขนมรุ่นเก่าแก่ของญี่ปุ่นเลยนะคะเนี่ยこれ古いね
うん。
เอออันนั้นเนงกุไรเนี่ย
ろくねんぐらい。
อ๋อ ประมาณหกสิบปีได้มั้งคะ
もっとかな。
เออ
ななじゅうねんかな。
หกสิบหรือเจ็ดสิบปีนะคะ Kung Chan ได้กล่าวไว้นะคะ ค่ะ ก็ของยี่ห้อเมจิอะค่ะ เมจินะคะ เขาก็จะเป็น เอ่อ เป็นช็อกโกแลตแล้วก็ เออเป็น เป็นทำเป็นเป็นรูปกรวยนะคะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เป็นช็อกโกแลต เอ่อ กับสตรอเบอรี่นะคะ รสชาตินะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ Kung Chan ของโปรดชอบมากนะคะこれ日本語何ですかカタカナ
ん
カタカナはไฮโปโล
アポロ。
อ๋ออพอลโล
うん。
เอ
アポロってあの、
ไม่
アメリカのアポロの、あのスペースシップの形に似てるから。
เออそうかอืมยานอ่ายานอวกาศอพอลโลนะคะ เมื่อรุ่นนั้นนะคะนะคะ อ๋อเขาจะทำเป็นรูปกรวยทรงยานอวกาศนะคะนะคะเนี่ยค่ะ ของสมัยเมื่อเอ่อยานอวกาศอพอลโลนะคะ นี่ค่ะ เป็นเอ่อช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะ รสชาติเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะอ๋อนานแล้วค่ะ ขนมรุ่นนี้ค่ะ รุ่นเก่าแก่เขานะคะ รุ่นนานดึกดำรุ่นนานยังยังยังมีขายอยู่นะคะ อันนี้ก็อันนี้เป็นรุ่นใหม่ อันนี้ก็คืออ่าแมคคาเดเมียช็อกโกแลตนะคะ ข้างในก็เป็นแมคคาเดเมียนะคะนะคะอ่ะอันต่อไปอ่ะอันนี้มีอีกสองอัน อันนี้ก็น่าจะช็อกโกแลตเช่นกัน เฮเซลนัทช็อกโกแลตนะคะนะคะนี่นะคะส่วนอันนี้น่าจะเป็นแอลมอนด์อันนี้นานาจูเปอร์เซ็นต์ cocoa อันนี้เป็นโกโก้นะคะ เคลือบข้างในก็เป็นเอ่อข้างในเป็นช็อกโกแลตเคลือบแอลมอนด์นะคะ เป็นโกโก้เนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่นะคะนะคะ ข้างในเป็นแอลมอนด์นะคะ โกโก้เคลือบแอลมอนด์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้นี่มินิบิตนะคะ สตรอเบอรี่อ่ะอันนี้เป็นอิจิโกะก็คือเอ่อเป็นช็อกโกแลตนะคะนะคะมินิบิโตช็อกโกแลตโตนะคะก็คือทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเป็นเป็นเล็กๆมินินะคะก็ข้างเอ่อเป็นข้างในเป็นเอ่อช็อกโกแลตนะคะแล้วเอ่อแล้วก็เป็นพวกเอ่อช็อกช็อกโกแลตแล้วก็เป็นรสชาติเอ่ออิจิโกะคือสตรอเบอรี่นะคะนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็อ่าอันนี้ขนมกรุบกรอบทำเป็นแบ่งเป็นสองสองกรุบกริบกรุบกริบ Kung Chan これは漢字何ですかカタカナはこれもう
えー、粒。
すぶ
粒もチーズ。
すぶの意味なんですか
えっと、レクレクの一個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 。
อ๋อซึบุโมชีสนะคะซึบุโมชีสก็คือขนมเป็นชิ้นเล็กๆๆนะคะอันเป็นผสมชีสนะคะ これはあの
うん。だから、これは、だから要するに、餅とチーズを合わせます。
ん
も、粒もチーズ。なんだろう、よくわかんない。
อ่ะซึบุโมชีสนะคะก็คือเป็นขนมแบบว่า
チーズ。うん。チーズが入ってます。
ค่ะเป็นเล็กๆๆนะคะนะเล็กๆๆนะคะแล้วก็มีเป็นผสมชีสนะคะこれは日本語何で言うんですかせんべいですか違うこれは
それはね、おかきと言います。
おかき
おかき。
あこれはせんべい
これはおかき。
あ
これはせんべい。
あค่ะงั้นขอโทษนะคะ
あ、でも、これも一応せんべい仲間だけど、正確にはおかき。おかき、おかき。おかき。
อ่ะ
ほら、おか、見てごらん。おかき。
อ่ะค่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะคะคงจังบอกว่าของคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโอคาคินะคะถ้าเป็นอย่างนี้เรียกว่าโอเซนเบ้นะคะเซนเบ้
うん。これせんべい。
แล้วก็ อ่ะอันนี้เป็นเซนเบ้นะคะเซนเบ้ก็คือข้าวเกรียบนะคะこれ
おかき。
โอคาคินะคะどうしておかきおせんべい同じじゃない
フライがおかきです。
ฮะ
フライ、フライしてあるの、フライ、フライ。
はい
あの、に、あの、揚げてあるのがお、おかきです。フライしてある。あの、油で。
はい
うん。
ถ้าถ้าอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเป็นพวกไปทอดกรอบทอดกรอบนี้นะคะก็คือโอคาคินะคะこれは
おせんべい、せんべい。
どうしたんですか
焼いてあるだけ。
อ๋ออันนี้ถ้าไปย่างนะคะก็เป็นก็เป็นโอเซมเบ้นะคะแล้วถ้าอย่างเงี้ยこれは
これせんべい。
อ่าอันนี้เป็นเซมเบ้เพราะย่างนะคะถ้าอย่างนี้ทอดอย่างเงี้ยก็เลย
せん、え、それおかき。
นะคะ อันนี้โอคากินะคะถ้าไปทอดเนี่ยคือโอคากินะคะอืมเพิ่งได้ความรู้ใหม่นี่เนี่ยเนี่ยนะคะแล้วก็อ่าตัวนี้เหมือนกันนะคะเป็นซองเล็กๆๆแบ่งเป็นแพ็กเกจนะคะญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากนะคะข้อดีอย่างนะคะเวลาเขาทำขนมเนี่ยนะคะเอ่ เขาจะแบ่งเป็นซองเล็กๆๆๆๆอย่างเงี้ยนะคะแบ่งเงี้ยค่ะหนึ่งซึ่งมันจะดีกับว่าเวลาเราทานไม่หมดใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องทานให้หมดแล้วก็ยังเก็บไว้ทานครั้งต่อไปนะคะเวลาเราทานที่ว่าอิ่มพอประมาณนะคะข้อที่สองคือเรื่องรสชาติเพราะว่าถ้าเกิดแกะซองแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วทานเหลือไอ้ของที่เหลือเนี่ยมันจะไม่กรอบมันไม่อร่อยรสชาติก็จะเปลี่ยนนะคะซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเอ่อสลากเนี่ยเขาจะเขียนว่าวันหมดอายุกับวันหมดอายุอาหารกับวันหมดอายุความอร่อยนะคะอ่ะอันต่อไปค่ะこれはคุงจัง
うん。
ให้ไปให้นี่เป็นน่าจะเป็นถั่วนะคะ
え
อืม
これは、豆菓子。
どっち書いて
何書いてない。
はい、これは日本の
ホ、ホリッピー、
ホリッピー
スパイス。
สไปซ์นะคะก็คงจะเผ็ดๆนิดหนึ่งเป็นพวกถั่วนะคะถั่วเคลือบนะคะเป็นยำมามินะคะก็คือพวกถั่วนะคะว่าแล้วหิวขนมข้าพเจ้าก็มานั่งทานขนมก็เลยมาแนะนำขนมเล็กๆหน่อยที่ขนมคงจังนำมาฝากนะคะก็เดี๋ยววันนี้จะอยากจะทานนะคะนี่ค่ะนะคะโอ้อันนี้แตกแล้วเดี๋ยวจะแกะทานเลยดีกว่าคงจังมาอิโชนิ
いや
お菓子は食べて一緒一緒一緒に食べてくださいね。うん。はい。
どれがいいんですか？これ
これで、はい。あ、
味付けは新潟です。
อ๋ออันนี้ของนิกาตะนิกาตะนะคะจังหวัดนิกาตะเนี่ยอาจิอ่ะ食べてください
どうぞ、はい。
はい、一緒にはい。
はい。
เนี่ยมันแตกนะคะどうぞ食べてください。うん
うん、塩。醤油です。
うんอืมราดราดซอสแบบซอสโชยุอะค่ะอืมค่ะราดซอสโชยุนิดหน่อยรสชาติดีเหมือนกันนะคะเวลาที่แบบเราอยากทานขนมเรากินแบบอย่างนิดอย่างหน่อยก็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 จิกอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะอืมอืมสุกิโนะこれ何ねえー、フライ
うんうん。
โอโอคากิโอคาเอ๊ะโอเซมเบ
うん。せんべい。
โอเซมเบนะคะสุกิโนะ
これもせんべい。
สุกิโนะ
はい。
อันต่อไปนะคะ
雪の宿。
อืมอันนี้เป็นอะไร
はい、白いんですよ。綺麗ですからね。
โอเซมเบですか
うん、おせんべいです。これも綺麗ですよ。
อ่า อันนี้เป็นเซมเบ้นะคะนะคะอืม
うん。
อืมอืม เหมือนแป้งข้าวพอง แล้วก็หวานหวานนะคะ แป้งข้าวพองมันก็มันหวานนะคะ อืม อืม อือฮึ อืม ตอนแรกจะเค็มๆ อืม อืม อร่อย อืม จะกรอบๆนะคะ ไม่แข็งมาก อืม กรอบๆไม่แข็งมากนะคะ หวานหวาน หวานข้าวเปล่า ฮะ
うん、これは
อืมอืมโอเคเนาะ
おかき？
อืม โอเค はい。
はい、おかき餅。
อืม
いきます。
อือฮึ
はい。これがこうなっているんですね。で、はい、どうぞ。
うん。いただきます。これはチーズですか？
違います。
これ何？
おかき餅。
おかけもち、もちよ。มีงาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
餅を揚げてあります。
อืมอืมどうですか？โอ้อันนี้แข็งอ่ะอ๋อขัดได้แข็ง
うん。
อันนี้แข็งอ่ะออกเค็มนิดๆ รสชาติแต่ละอันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ อืม เหมือนมีเอบิสโกชิเอบิเนี่ย อืม เหมือนมีรสชาติกุ้งนิดๆนะคะ เออ เหมือนซีฟู้ดหน่อยๆ แต่ว่ามันแข็งขัดใต้ก็อ่ะอืมข้างนอกนี่แข็ง แข็งนะคะ อืม ถ้าคนไม่ชอบเค็มเค็มเค็มแต่ไม่มากนะคะ แล้วก็เหมือนกับก็มีน้ำมันนะคะ อืม มีรสชาติเหมือนกับข้าวข้าวเกรียบกุ้งนิดๆนะคะ ที่เรากินข้าวเกรียบคาบี้นิดๆนะคะ รสชาติอย่างนั้นแต่แข็ง อืม อืม มีน้ำมันกันนะคะ อืมこれは
これエビです。
うん、一緒に。
どうぞ。
いただきます。これエビ。うん、ดูสิどうですか味。
うん。ちょっとオイリー。
うん。โอ้さっきนี้もっとオクラ多いよไอ้พวกที่ทอดเนี่ยแบบน้ำมันเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
だね、これ。
อืม อืม อันนี้มา แต่ไม่แข็ง ไอ้รสชาติเมื่อกี้นะคะ ไอ้ที่แข็งๆอ่ะอร่อย แต่มันแข็งไป อันนี้ไม่แข็ง แต่รสชาติ สู้อันตัวที่แข็งไม่ได้ค่ะ อืม ต่างกัน รสชาติของกุ้งอ่อนไปหน่อยค่ะ อันนี้รสชาติกุ้งอ่อนไป อืม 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 มันก็ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พวกโอเซมเบ้ ส่วนช็อกโกแลต กับถั่วก็ภาพโดยรวมก็เนี่ยค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวทานขนมให้หมดต่อก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ